อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งครับ แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจอ๊อดดั้มซิ่งทุกคนด้วยนะ นี่ มาแล้วครับ สุดหล่อมาแล้วครับเจ้าแมงป่องเรานะธรรมรัตน์การช่างนะ เป็นค่ายของช่างอ้วนบางซ้ายนะ นี่ ค่ายเดียวกันนะครับ ไปไหนนอกนี่ รอนะตู้แอร์หัวเก่งครับ ว้าว เรียบร้อยนะ อ่ะ ลงเก็บสองคันเลยนะ เครื่องยนต์ เค โอ แปด ซี ครับ ปั๊มเจไฟนะ สองร้อยเจ็ดสิบแรงม้าครับ ตัวเดินเป็นตัวเดินสองร้อยนะ ปากเกี่ยวพ่วงสามเมตรนะ หนาทางอุ้ม สองจุดแปด ตันครับ นี่ระเบิดคันนะ ร้อยครับ ต่อจัดเลยนะ ลึกนะ ระวังด้วยครับจังหวะนี้นะ ดินน่วมนะ โอ้ ลึกจัดลึกจัด โอ้โห โอ้โห น่วม น่วมลงนะ จะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ สุดจัดครับ นี่ นี่ เช็คสภาพหน้าดินนะ โอ้ชันอยู่นะ จังหวะลงไปนาลอกนะระวังด้วยนะ ไม่แน่นะครับเดี๋ยวมีช็อตเด็ดนะ อ้าว อ้าวระเบิดคันครับ เราเรียกวิธีระเบิดคันนานะ โอ้โห น่วมนะระวังนะ เป็นนารอกนะครับ เนี่ยจังหวะนี้ครับที่บอกว่าข้าวจะเหลือรถเหยียบข้าวแต่เวลาเขาวนกลับมาอีกนะเขามาเก็บจนหมดนะครับเวลาวนขอบมานะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ถ้าไม่อยากให้เหยียบก็ เจ้าของนาต้องมาเกี่ยวออกก่อนนะระหว่างนี้นะ ระหว่างที่รถจะทิ่มนาลงเนี่ย ต้องต้องเกี่ยวออกก่อนครับถ้าไม่เกี่ยวก็คือมันต้องเหยียบนิดนึงครับเหยียบลงไปแล้วก็วนรอบข้างมาต้องเก็บนะ ไม่ใช่ว่าเหยียบทิ้งนะ เก็บเอากลับจนหมดนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะมี เอฟ ซี บางท่านเม้นมาว่าเหยียบข้าวเยอะนะจังหวะลง แต่ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเขาก็มาเก็บ คือลงผ่ากลางลงไปได้แล้วเขาก็วนขอบ วนขอบเข้ามามาเก็บออกวนขอบมาเนี่ย นี่คือวิธีการเกี่ยวครับ นี่ที่ว่าข้าวเหยียบข้าวนี่นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ นี่ ตรงนี้ครับ ที่เขาทิ่มหน้าลงเดี๋ยวเขาวนมานะ เขาวนข้างมานะ เอาออกจนหมดครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆนะ ไม่ต้องไปดราม่ากันนะครับ มันเป็นวิธีการเกี่ยวนะถ้าเรามาทิ่มหน้าลงอย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำไงนะ อันตรายครับ นี่ ช่วยกันเก็บเลยนะ ที่คันที่มาลาก นี่ บางซ้ายนะบางซ้ายกันช่างครับ ตัวเดินสองร้อยเหมือนกันนะ จี โอ แปด ซี ครับแต่คันนี้โบนะขอบโบนะ อยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบแรงม้าครับ ใหญ่มาละกักเหมือนกันเลยเอา ลุยครับ เป็นชุดทีมงานเดียวกันนะนี่ หาดูได้ยากเลย แพ็คคู่ครับ นี่โอ้น่วมอยู่นะ ระวังนะ ทีมนานี่ไม่ธรรมดาครับ เอามาดูตู้แอร์เรา ธรรมรัตน์การช่างนะ เดี๋ยวคอยดูครับเดี๋ยวเขาจะเก็บจนหมดนะตรงนี้นะที่รถลงมาเมื่อกี้ครับ นี่นะที่รถลงมาเมื่อกี้ว่ามี เอฟ ซี เม้นว่ารถเหยียบข้าวนะเหยียบข้าวเยอะนะหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ รถมันคันใหญ่นะแต่ว่ายังไงเขาก็วนข้างมาเก็บจนหมดนะ เขาไม่ได้ให้เหลือนะครับ ผมเชื่อว่ารถเกี่ยวทุกคันไม่มีทางดูถูกข้าวแน่นอน เอฟ ซี ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะสำหรับท่านใดที่ ที่สงสัยว่าจะเหยียบข้าว มีบ้างทุกคันแต่ไม่ได้ดูถูกข้าวนะเอานี่เก็บให้หมดครับนี่ดู นี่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 เก็บจนหมดนะ ดูเอาครับ หมดนะไม่ได้เหยียบทิ้งนะ อ่ะ วันนั้นไปมุดป่ากันนะ ดูมุมสูงครับ หล่อจัด นี่ผมคลิปเต็มๆยาวๆกันนะ ได้เห็นแล้วนะครับ ว่าถึงจะเหยียบลงแต่ว่าก็กลับมาเก็บจนหมดนะ ไม่ได้เหยียบทิ้งนะครับ รถเกี่ยวไม่มีทางดูถูกข้าวแน่นอนครับ นี่ โอ้หญ้านะ นี่จะหญ้าเลย นี่ หญ้าล้วนๆเลยข้าวนี่เป็นส่วนน้อยเลยนะ โอ้เงาสะท้อนแสงแดดเงาหล่อฮะ หล่อเลยกระเทยบอกนะ ตีฝ่ายอีกแล้ววันนี้นะ โอ้ดูรอดิ เป็นรถใหม่ปีนี้นะสองพันยี่สิบสามครับ ลงล่างสองร้อยนะปากเกี่ยวสามเมตรครับ ตัวแอร์หัวเก่งนะ นี่ วันได้ที่ยี่สิบสามนะ เจ้าแมงป่องครับ นายจ้างเราคือชาวนานะ สโลแกนหล่อจัดครับ นี่ ไปแล้ว นี่นะ จุดเมื่อกี้ครับ ไม่มีเหลือนะ นี่ท่านใดที่ว่าเหยียบข้าวนี่ครับ มาดูนะ โอ้ หญ้าล้วนๆ โอ้มีแต่ดอกหญ้าเลยนะ แทบไม่มีฟางพุ่งออกนะ ไปนู่นแล้วครับ เอ เอาโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ถ่ายให้เห็นแล้วนะครับ ไอตอนที่ลงจากคนาเปิดดิ้งใหม่นี่เหยียบข้าวนี่ถ่ายให้เห็นแล้วนะ คือไม่อยากให้ รู้สึกไม่ดีครับอยากให้ดูคลิปแล้วมีความสุขนะ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ bye bye นะสวัสดีครับ